เจอแบบนี้เข้าไปถึงกับ
ไม่ไม่เสียดายกล้วยเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดูเอาก็แล้วกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับทุกคนมองไม่ผิดหรอกครับ มีนาเขากินหญ้าแล้วนะครับทุกคน ฝีมือของคุณหมอศักดิ์ครับ ตรงๆเนี่ยมีนาไม่ แต่อ้อมๆอ่ะมีนาเอา กินกล้วยแลกกับหญ้า
อืมไปมาอยู่
ทำแบบนี้ให้น้องชิน เดี๋ยวน้องเขาก็กินเป็นเองแหละครับ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่เทคนิคและความชำนาญจริงๆครับ งานนี้เนี่ยต้องยอมพี่หมอศักดิ์เลยครับ พี่แอด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีนากินเองนะคะ ไม่ใช่พี่หมอหรอกค่ะ อ้าวเหรอครับมีนา พี่แอดถึงเวลาแล้วนะ ความคิดพี่แอดเนี่ยมันต้องตรงๆนะคะ พี่แอดต้องยอมรับความจริงบ้างสิคะ พี่เห็นนี่นาว่าหนูเนี่ยกินกล้วยแลกหญ้า พี่แอด กล้วยเนี่ยมันของเคยชินนะคะ ส่วนหญ้าน่ะมันเป็นอาหารเสริม มันกินคู่กันได้ค่ะ ลื่นปี๊ดนะลื่นปี๊ดพี่แอดเข้าใจไหมอะคะ ก่อนมีนากินหญ้าเนี่ยมีนากินกล้วย มันจะลื่นคอค่ะพี่แอด โอเคครับ ไม่ใช่พ่อหมอก็ได้ พี่เนี่ยแอบคิดไปไกลว่า
โอเคโอเคอ่ะ
มีนาเนี่ยน่าจะถูกใจหมอหล่อๆ เออ คิดไปสักไกล คิดว่าน้องสาวพี่เนี่ยโตซะแล้วเชียว
อ่ะ
ถ้ามีนาเขากินหญ้าเป็นแล้วต่อไปก็ไม่ยากแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเห็นแม่แสนดีกิน เขาก็จะเลียนแบบแล้วก็จะทำตามครับ ก็เหมือนกินปีกล้วยแหละครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมีนาก็เริ่มกินปีกล้วยเก่งขึ้นแล้วนะ เกือบจะได้เวลาแย่งแม่เขากินแล้วนะครับ
อืม นี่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 ก็นี่ไง เออดู ใจ อ่ะดูนะดูพร้อมกันเลยก็ได้อ่ะ
ในส่วนของการดูดนมก็ถือว่ามีทิศทางที่ดีมากขึ้นครับเพราะว่าน้องมีนาให้ความร่วมมือเต็มที่เลยนะครับทุกคน
ดูพร้อมกันไหมเข้าไม่เข้าได้นะ เออสอน
น้องเนี่ยว่านอนสอนง่ายมากๆ
เต้าเลยเออดูพร้อมกันเออ
ผมบอกเลยครับว่าผมปลื้มใจน้องมาก
โอ้แรงจังวะ ต้องหักสายครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะ ต้องหักแล้วปล่อยเป็นกำๆเอา อ่ะเดี๋ยวนะ อ่าโอเคโอเคอ่ะ ต้องหักสายเป็นรอบๆอ่ะ อ่ามันมันจะค่อยๆเข้าไงถ้าว่าเราไม่หักสายนี่มันมันพูดพูดหมดเลย อ่ะอันนี้ อ่ะอ่ะ อืม นี่ต้องหักสายเป็นพักๆนะได้อยู่ อ่ะถ้าปล่อยทีเดียวนี่ เนี่ย
เฮ้ยเอา
เอาเอาเอาโมโหละโมโหละ อืมอืม อืมนมแม่ไปยืดมาแล้ว ขยับมาแต่ดึงไปอย่างเดียวอะ มาลูกมา มามาลูกมา ขาเตะมานะกลางหลังหมอนะ ได้อยู่ครับ เอ๊ะ ข้างไหนนี่ข้างไหน
เชิญคุณหญิงมีนา
เชิญคุณหญิงมีนา
เชิญค่ะ
นี่นี่นี่ บนบนบน เออนั่น น้อยๆก็ได้น้อยๆก็ได้ว่าเนาะ
พี่หมอและพี่ควานเนี่ยเขาจับมือกันดีจริงๆ
เนี่ยแข่งมันจะได้นะเนี่ย
เออน่าจะเจ็บ
ครับ งัดทุกวิธีเลยครับที่จะทำให้มีนาเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้
น่าจะดูดแรง ดูดแรงนะไม่ใช่ดูดธรรมดานะเนี่ย
กลยุทธ์ทุกอย่างถูกนำมาใช้เต็มที่กับภารกิจในครั้งนี้
เนี่ย
ส่วนน้องมีนาเนี่ยอะไรที่ทุกคนคิดว่ายาก
เออ ลืมไม่มีกล้วย
เขาก็พร้อมจะลุยและฝ่าให้สุดทางเลยครับ บอกให้ไปทางซ้ายเขาก็ไป ไปทางขวาก็ไป สั่งได้ทุกอย่างครับ ใครล่ะครับจะไม่ปลื้มใจ ถึงแม้ว่าภาพวันนี้ยังไม่ชัดเจนก็เถอะครับ แต่ถ้าทุกคนร่วมมือกันแบบนี้
สองลูกพอเนาะ
แม่แสนดีใจดีขนาดนี้ เราเนี่ยแอบดีใจล่วงหน้ากันก่อนเลยนะครับ
เอา เอาละ อิ่มแล้วก็เต็มกระเพาะแล้วมั้งเนี่ย ยกยกงวงขึ้นไปยกงวงขึ้นไป
ข้างบนเอ้
เออเอา
ย
อืม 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 บนหน่อยบนหน่อย
หัว น้องอ่ะ
อ่ะนี่เอาบนบนบนยกงวงขึ้นไปก่อนเออเออเอา
เดิน
ดูดู
นะบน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 
อ่ะโอเคโอเคอ่ะโอเคอ่ะโมละอ่ะอ่ะ ยกงวงขึ้นไปเนอะเอออย่างน้อยก็ฝึกให้ยกงวงหน่อยก็ได้
บนดีๆเออเก่ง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  อ่ะ เนี่ยนะ
ตัวพันอยู่กับ เครื่องจักรละสูบขนาดเลยนะ
เนี่ยนะ
สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างก็คือ พี่ๆทุกคนในภารกิจครั้งนี้พูดจากับมีนาเนี่ย
ต้องดูจังหวะดูดอ่ะ
น่ารักมากๆครับ
ปล่อยเป็นจังหวะเอา
น้องเขารู้ว่าพี่ไม่ดุมีนาก็เลยตีซีกับทุกคน มีนาเขาเนี่ยอยู่เป็นนะครับ
อืม
พี่แอดจ๋า
สองวิ
มีนาน่ารักไงคะ
ทางนี้ไหมล่ะมามาทางนี้มามาทางนั้น
ทุกคนก็เลยพูดจากับมีนาแบบน่ารักค่ะ มีนาชอบมากเลยค่ะ
เออนี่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 
พี่ก็ชอบค่ะมีนา
ทางนี้ทางลง เออยก ขึ้นเออ เออเออ เอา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 แม่
เอาดิเอาดิแทง
เตะนิดเดียวเองนะ
แทง
คนหน่อยคนหน่อย อย่าเตะนะ
อ่าอ่า
อ่า อย่าโดนมามา
กินนมกินนม เร็ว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 
กินนมกินนมเอาบนบนบน เออเออ อืม อืม ดูดดูดดูด อ่ะดูหน่อยดูหน่อย ทำไมยังไม่ออกแล้วอ่ะ ฮะ
เออเอาเอา เอาดิ
อืมตรงตรงนี้ รออีกสักแป๊บนึง รอหกปีออกฤทธิ์ รอยาออกฤทธิ์ เอาละ เอาเยอะดีๆอ้วน ไปนู่นนู่นนู่นไป น่าจะเจ็บอ่ะ เจ็บอยู่ นมก็พุ่งอยู่นะเอามามาดูดมาเออ ดูดดูดดูด แม่ดีนะ เอาเอาฮะ
เอาเอาดิ ขาขาดิขา
เอดูดแรงไปปะเนี่ยฮะมีนา มามามาเข้ามาไปทีดิ อีกทีอีกที เอออีกทีอีกที ไปไปแม่เขาให้แล้วเนี่ย หานะเล่นนะแม่นะ นี่ให้เล่นให้ไม่เล่น
ปิดคลิปความน่าเอ็นดูของแม่แสนดีที่มีต่อมีนาครับ แม่เขาพยายามใช้งวงแหย่แล้วก็แกล้งมีนาเล่น น่ารักเชียวครับ ส่วนมีนานั่นแหละครับ สังเกตขาหลังของน้องให้ดีครับ เขาหาจังหวะดีดอยู่ครับ แซวน้อง น้องเขาก็รักแม่แสนดีอยู่นะ
ดียา ดี มันจะลืมตัวเหมือนกันนะได้ได้เอีย
นี่สำลักนะ มาอายุเท่าไหร่เจ็ดไป อายุเท่าไหร่ สิบแปดครึ่งเหรอมา นี่แบบนี้จะมดตรงนี้อย่างเงี้ย เออ
เพราะว่ามันเป็นดีไม่กินย้อน ลูกผมนั่นน่ะ